ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะพาท่านผู้ชมนะคะมา ต้นมะขามนะคะ พี่ทัศน์ก็ได้บอกนะคะว่า มีคนบอกว่าให้แอดมินมณีนะคะมา ส่องที่ต้นมะขามนะคะท่านผู้ชมนะคะ ต้นมะขามของหลวงปู่สวงนะคะอยู่ข้างหลัง กระท่อมนะคะ มะขามหวานเด้อนะคะแอดมินก็ได้กินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาส่องให้ท่านผู้ชมดูเนาะแต่ก่อนนะคะแอดมินนะคะก็เคยมาส่อง แล้วก็ เห็นตัวเลขชัดขึ้นมานะคะ FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะก็ เห็น แล้วก็มีโชคนะคะซื้อถูกด้วยนะคะ นี่ แอดมินนะคะมาส่งให้แล้วนะคะนี่ทาง YouTube มณี channel แล้วก็ทางเพจมณี channel นะคะก็ เห็นตรงนี้นะเหมือนมีเลขนะคะท่านผู้ชมนี่ เลข5นะคะชัดมาก มาปุ๊บเห็นปั๊บเลยนะคะ55หรือเปล่าเนาะนี่อันนี้เป็น5เล็กนะคะนี่ อันนี้5ใหญ่อันนี้5เล็กนะคะ57หรือ52เนาะเลยนะเหมือน5เหมือน7เหมือน2ตรงนี้นี่ อันนี้5อันนี้เหมือนเลข7เหมือนเลข2แต่ตัวนี้ก็เป็นเลข5นะคะนี่5725ประมาณนี้นะคะ แอดมินเห็นเป็น4ตัวนะคะ เลขเปลี่ยนนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้เปลี่ยนเป็นเลข7เลข7กับมันเลข2นะคะนี่5725นะคะต้นมะขาม ต้นมะขามหวานนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยเนาะ แคปเอาไปดูเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะคะว่าเห็นเหมือนแอดมินมณีหรือเปล่านะคะ อันนี้ดูในระยะไกลก็ยังเห็นเหมือนเดิม ตัวดำๆนะคะ โอ้เลขชัดนะคะ ชัดปานเขียนไว้นะคะท่านผู้ชม ชัดๆเลย ให้ท่านผู้ชมนะคะ ส่องดูด้วยกันนะคะโอ้ลมแรงนะคะ อยากกระท่อมละสังขารลมแรงมากนะคะเนี่ย มาวันนี้ทำไมมันลมแรงจังเลยนะคะ นี่นะคะต้นมะขาม หวานแล้วก็ต้นมะกอกนะคะกระท่อมของหลวงปู่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่ากระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะท่านใดที่เคยมา แล้วก็ อาจจะรู้นะคะคนที่ไม่เคยมานะคะที่อยู่ทางไกลนะคะ กระท่อมละสังขารบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม มีคนอยู่หรือเปล่าเนาะ ได้ยินเสียง มันคล้อง มันคนตีระฆัง แต่คนไปไหนหมดเนาะ ได้ยินสองครั้งแล้วนะคะท่านผู้ชม อ๋อลม คล้องกับระฆังมันมาโดนกันนะคะ อาจจะใช่มั้งนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราดูนะคะดู นะคะ นี่นะคะท่อมละสังขารบ้านรุน ก็มีผู้ที่ถูกรางวัลนะคะ12 ล้านรวมทั้งหมดแล้ว2คน2ท่าน24 ล้านนะคะท่านผู้ชมคะ อาจจะถูกจากตรงนี้นะคะนี่ องค์หลวงปู่สวงนะคะ เนี่ยรูปภาพนี้เลยแล้วก็ตัวเลขตรงนี้เลยนะคะ งวด903ดู9ก็ได้นะคะ9ไทยเนาะอันนี้0นี่2ถ้าดูอีกอย่างหนึ่งมันดูได้หลายอย่างนะคะ1ก็ได้102 106ก็ได้นะคะ9ก็ได้6ก็ได้เด้อนะคะเนี่ยมันดูได้หลายอย่างนะคะนี่ตรงนี้นะคะเลขตรงนี้นะคะ เนี่ยที่พระนะคะถูก12 ล้านนะคะ ก็มาเห็นตรงนี้903พอมาซื้อปุ๊บได้รางวัลที่1รางวัลที่1ใหญ่ๆนะคะ12 ล้านนะคะ แตกแล้วนะคะ12 ล้าน ท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งก็12 ล้านรวมแล้ว24 ล้านนะคะ ที่ได้ตัวเลขจากกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะคะแล้วก็โชคดีนะคะรวยเป็นเศรษฐีนะคะรางวัลที่1นะคะ แตกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะรับชม แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะอธิษฐานขอ หลวงปู่ได้นะคะกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ท่านช่วยได้นะคะหลวงปู่นะคะ นี่ นี่ นะคะ แอดมินไทยให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะท่านใดที่มาไม่ได้ก็ อธิษฐานขออธิษฐานเอาเนาะ ค่ะ สัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงก็มีว่าวแล้วก็มีไก่นะคะ ถ้าถวายปู่ก็ ข้าวน้ำก็ได้นะคะถ้าอยากมาถวายนะคะ เครื่องดื่มนะคะ M100 นะคะท่านผู้ชมที่ปู่ชอบฉันนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี ไฟไม่มีวันดับนะคะ ไฟไม่มีวันดับนะคะท่านผู้ชมถ้าฝนตกมาก็สังกะสีแผ่นเดียวนะคะ แล้วก็กสิณไฟตรงนี้นะคะก็สามารถเอาได้นะคะกสิณไฟก็คือ ขี้เถ้านะคะของหลวงปู่สวงนะคะ สามารถเอาไปบูชาได้นะคะที่บ้านนะคะ แล้วก็ติดตามรถก็ได้นะคะเอาไว้ในเก๊ะรถก็ได้นะคะขี้เถ้าของหลวงปู่สวง แล้วก็จะมีทั้งขี้ทั้งเยี่ยวนะคะอยู่ในนี้นะคะดั้งเดิมของหลวงปู่ นะคะ วันนี้รู้สึกว่าลมแรงมากๆเลย ค่ะมาสรุปตัวเลขนะคะท้ายๆคลิปนะคะที่แอดมินนะคะ มองเห็นนะคะที่ต้นมะขามหวานของ หลวงปู่สวงนะคะ มองเห็นเป็น552หรือว่า557นะคะแต่ว่า ทางเพจนะคะก็จะมีคนมองเห็นเป็น53 55 53เยอะมากเลยนะคะ สายตาก็มองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าแอดมินมองเห็นเป็น552หรือไม่ก็557นะคะประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็น53หรือว่า55ก็ขอให้โชคดีนะคะอันนี้รับชมทาง YouTube นะคะ ค่ะรับชมแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้รวยๆนะคะแอดก็จะให้รับชมนะคะท้ายๆคลิปนะคะ ค่ะ รวยรวยรวยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ